แนะนำตัวเลยค่ะ
อ๋อ
ครับผมสวัสดีครับผมเบสอนาวิลชาทองนะครับรับบทเป็นกอล์ฟครับใน
แนะนำตัว
Till the World Ends รักกันวันโลกแตกครับ
ครับผมสวัสดีครับอาร์ตครับรับบทเป็นอาร์ตใน TWN รักกันวันโลกแตกครับ
ครับ
พูดถึงบทบาทของเราในเรื่องที่เราได้รับหน่อยค่ะ character เป็นยังไงบ้าง
คาแรคเตอร์ของอาร์ตเลยคืออันจริงจริงๆแล้วอ่ะอาร์มได้บอกอาร์ตมาตั้งก่อนที่แบบเราจะเห็นบทอีกว่าแบบว่าอาร์มเขียนมาจากเรื่องของเรานะมันก็จะมีความคล้ายๆเราแต่ก็มีความแบบว่า สร้าง character ให้มันแบบว่า ไม่คล้ายมากแล้วก็ไม่แบบไม่แตกต่างมากอะไรอย่างเงี้ยฮะประมาณสักมีความคล้ายตัวของอาร์ตประมาณสัก80%อยู่ในนั้นอยู่พอแบบคล้ายๆอยู่พอสมควรฮะ
ในส่วนไหนคะที่บอกว่าคล้ายกับเรา
ในส่วนไหนเหรอโอ้ยถ้าพูดมันจะ spoil ไหมอะในเรื่องคือมันจะมีแบบว่าหลายๆฉากหลายๆซีนที่เรารู้สึกว่าเออ ทำไมตัวละครเนี้ยทำแบบนี้แล้วเรารู้สึกเราเข้าใจเขาจริงๆว่าเออทำไมมันเป็นแบบเนี้ยอยากให้ทุกคนไปติดตามมากกว่าฮะ
เหมือนมีความอ่อนแอนิดนึงแต่ว่า
ใช่
ณจุดหนึ่งที่โดน drive ให้สุดๆก็จะเข้มแข็งขึ้นมาก็ต้องสู้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ก็ต้องสู้ก็ต้องเข้มแข็งอะไรเงี้ยฮะ
รู้ใจนะอย่าให้เปิดกล้อง
<laughs>
ไม่ต้องหักนะคะของเบส
<laughs> ก็
เอาจริงๆเราก็ทำงานกันหนักนะ
ใช่ใช่ก็จริงจริงๆเวิร์กช็อปกันเยอะเจอกันบ่อยครับแล้วจริงๆจริงเพิ่งเจอกันได้ไม่ประมาณ
ที่เราเวิร์กช็อปกันแบบบ่อยมากๆเลย จะเกือบ2 เดือนฮะ
2 เดือนเองครับก็รู้สึกเหมือนเจอกันเป็นปีแล้ว <laughs> เพราะว่าเจอกันบ่อยอะไรเงี้ยครับ
ใช่
นะคะ
อ่ะ character
character
ของเบสนะครับก็จะรับบทเป็นกอล์ฟครับกอล์ฟก็จะเป็นนักศึกษาแพทย์ที่ อยู่ระหว่างปี4ขึ้นปี5ครับซึ่งกอล์ฟเนี่ยจะเป็นคน ถ้าให้คำอธิบายจะเป็นคนแบบ เงาเงาเทาเทาๆหน่อยแล้วก็อาจจะดูเหมือนผู้ชายทั่วๆไปแต่จริงเขามีปมหลายอย่างทั้งครอบครัว
อืม
ทั้งตัวเขาเองแล้วก็ตัวแฟนด้วยเพราะว่าเขาก็จะมี ปัญหาเรื่องว่าเขาคบใครก็คบไม่ได้นานอะไรเงี้ยครับแล้วโหยหาความรักตามหารักแท้ที่แท้จริงเลยครับก็เลยมาพบตรงที่ว่าเฮ้ย13วันโลกจะแตกแล้วแต่ว่าเราต้องอยู่ดูแลอาร์ตที่ประสบอุบัติเหตุอะไรเงี้ยครับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นโดยที่ก็จะมีเรื่องราวมากมายคืออยากจะบอกว่าจริงไม่ได้มีแค่คู่เราที่จะบอกที่มัน
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เพราะว่ามีนักแสดงคนอื่นอีกที่เข้ามาเสริมทัพแล้วก็เพิ่มสีสันนะครับให้มันแบบหนังมันๆและสนุกมากขึ้นคืออยากจะบอกเลยว่ามันไม่เหมือนBL หนังวายทั่วๆไปเลยมันมีความแบบแอคชั่นมีความ thriller
อืม
มีความแบบจะพูดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดได้ดู trailer หรือว่าเข้าไปดูแบบตอนแรกจะเหมือนแบบอ้าปากค้างอ่ะผมพูดเลยผมอ่านบทแล้วผมแบบเฮ้ยใช่เหรออะไรเงี้ยครับเอาจริงๆตอนแรกที่รับก็ไม่รู้ว่าจะขนาดนี้
เฮ้ย เหมือนกันผมตอนแรกรับมาก็คือแบบยังไม่เห็นบทอะไรเลยเขาก็เออ เออละอาร์มไออาร์ตเรามีบทให้เล่นนะอย่างนี้อย่างนี้โอเคโอเคได้ได้พอมานั่งอ่านแล้วแบบฮะขนาดนี้เลยเหรอแบบเออก็ แบบอึ้งพอสมควรฮะ
นะคะแล้วอย่างอาร์ตบอกว่าcharacter เนี่ยคล้ายตัวเองเลยแล้วกับตัวของ สเองอะคะห่างจากตัวเองเยอะไหม
จริงๆมีความคล้ายตรงที่ว่าจะไม่ได้เป็นคนดี100%นะครับ <laughs> ก็ผมว่าเชื่อว่าคนเราทุกๆคนจะมีความเขาเรียกว่าความเทาๆอยู่แล้ว แล้วเหมือนพอ13วันโลกจะแตกอะครับมันเหมือนมันมาบังคับให้เราทำอะไรหลายๆอย่างที่ในชีวิตเราอาจจะไม่เคยทำขึ้นมาหรือบางทีด้วยอารมณ์แล้วเราทำไปโดยที่แบบไม่ได้ยั้งคิด แล้วเราก็ต้องมานั่งดูว่าเอ้ย เราอยากจะเปิดเผยมันไหมหรืออยากจะเก็บมันไว้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
แล้วของเรานี่คือถ่ายทำในช่วงแบบโควิดด้วย
อืม
หนักใจอะไรไหมคะสองคน
อืมหนักใจไหมเหรอครับก็รู้สึกกังวลอยู่แหละครับเพราะว่าแบบ พอแบบกองเราใกล้จะเปิดปุ๊บก็มีแบบตัวแบบตัวใหม่เข้ามาเราก็รู้สึกแบบกังวลอยู่ก็อยากจะให้แบบ ถ่ายทำโดยแบบ ปลอดภัยกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเตรียมพร้อมกันยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้
โหเตรียมพร้อมไงเหร็อ
ก เน้นอยู่บ้านครับ <laughs> เราก็เจอกันแค่นี้ครับ
<laughs> เจอกันในที่มันสำคัญจำเป็น
เอาเห็นบอกเวิร์กช็อปมาสนิทกันไว
อ๋อก็ เอาจริงๆอะที่สนิทกันไว้ก็เพราะว่าแบบเอาจริงๆพี่เบสอะเป็นคนชอบชวนไปเที่ยวเราก็บอกว่าเราเป็นคนเหงาๆอยู่แล้วอะไรไงพอเขาชวนปุ๊บเราก็ไป
เอาเหรอ ไปบอกเขาหมดเลยนะเนี่ยว่าเราเป็นคนชวน
ไม่ก็ชวนแบบไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าตามภาษาอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็เลยรู้สึกว่าเออก็ไม่ค่อยเกรงมากตอนแรกก็เราก็รู้สึกเกรงๆนะ
ครับ
วันแรกที่เจอกันอะผมเกรงมากเลยอะเพราะว่าเขาเป็นใครนะเขายังไงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้รู้จักเขาเขาก็เป็นคนที่ friendly ดีฮะ
ตอนนี้หายเกร็งหรือยัง
อะไรนะครับ
ตอนนี้หายเกร็งหรือยัง
หายแล้วหายแล้วตอนนี้หายแล้วหายเกรงแล้ว
ตอนนี้คือโดนตีโดนกัดโดนทุกอย่างแล้วครับ
อ่า
ก็ใช่
แสดงว่าพร้อมแล้วพร้อมที่จะมาเล่นคู่กันแล้ว
พร้อมครับพร้อมครับ
ครับพร้อมแล้วครับพร้อมครับ
ความจิ้นคู่เราหน่อยสิความจิ้นคู่เรา
ความจิ้นเหรอ
เรื่องนี้เออ
สำหรับอาร์ตรู้สึกว่า ด้วยความที่พี่เบสเป็นพี่เบสอะเอาจริงๆเรา เขาเป็นคนที่อบอุ่นของเขาอยู่แล้วเขาจะทำอะไรกับใครก็ตามอะเขาจะเป็นคนที่แบบว่ามีมุมที่อบอุ่นมีมุมที่แบบว่าแค่เขาพูดคำว่าครับอะ คนอื่นเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเออมันก็ ผมรู้สึกว่า ความเป็นตัวของเขาเองอะแล้วคือแบบ <laughs> มีความเป็นตัวของเขาเองอะทำให้เรารู้สึกว่าเออเราแบบโอ๊ย
เขินแล้วเขินแล้วเขินแล้ว ใจอุ๊ย อ๋อครับ
เออเราทำให้เรารู้สึกว่าแบบ มันไม่ต้องทำอะไรมากอะมันทำให้รู้สึกว่าเออแค่เขาทำเป็นตัวของเขาอะก็โอเคเลย
แค่นี้ก็คือให้ไปจิ้นกันต่อได้แล้ว
อืมใช่ฮะ
ก็คือความอบอุ่นของเขาทำให้เราหวั่นไหวค่ะ
อะไรนะครับ
ความอบอุ่นของเขาทำให้เราหวั่นไหวค่ะ
เฮ้ย
<laughs> มีวันไหวไหมเหรอเราต้องรอดูนะครับ
อันไหนลองพูดคำว่าครับหน่อยสิ
ครับ
เออพวกเขา
ครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันแฟนคลับชอบไปพูดแบบว่าอะไรนะครับครับ
<laughs> เออฝันดีครับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อาจจะเพราะว่าเวลาแบบเราอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับเราก็บางทีแบบผมก็จะแบบ เหมือนแบบสมมติไปกินข้าวกันอะไรเงี้ยก็แบบเอ้ยเอานี่ไหมครับอะไรเงี้ยเหมือนแบบอาจจะมีคำว่าครับซึ่งจริงๆมันเป็นครับธรรมดาเลยครับแต่ว่าอาจจะเพราะว่าไม่รู้ดิแบบอยู่ด้วยกันบ่อยมั้งครับแล้วมีคือเราสองคนมีการคุยกันหลายๆเรื่องครับก็แบบพูดคุยกันว่าเฮ้ยอยากให้คุยกันตรงๆว่ารู้สึกยังไงแล้วก็อะไรที่ไม่โอเคอยากให้บอกกันเลยมันก็เลยเหมือนแบบ
อ๋อ ใช่
แบบมีการเปิดใจกันมั้งว่าแบบเอ้ยเอ้ยอันนี้มันไม่โอเคนะอันนี้โอเคอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่ อืม ใช่ก่อนเริ่มงานคือเราคุยกันตั้งแต่แรกเลยว่าถ้าสมมุติว่าเริ่มอึดอัดหรือว่าเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยอย่าทำอย่างนี้ดีกว่าหรือว่าทำอย่างนี้หรือนู่นนี่นั่นอะไรที่เราต่างต่างคนต่างรู้สึกไม่โอเคอ่ะให้คุยกันตรงๆเลยเราจะได้แบบไม่เก็บมาทะเลาะกันหรือว่าไม่เก็บมาแบบทำให้ความสัมพันธ์มันแย่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ก็งั้นเดี๋ยวให้อาร์ตนะคะฝากซีรีส์แล้วเดี๋ยวให้น้องฝากคู่เราหน่อย
อืมโอเคครับผม
อ่า
ก็สำหรับ Till the Way End นะครับผมก็เป็นซีรีส์วายอีกเรื่องหนึ่งที่ น่าติดตามแหละมันเป็นซีรีส์วายที่ไม่ค่อยจริงๆไม่เหมือนใครเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีแบบการไล่ล่าการแบบ เผชิญอุปสรรคอะไรที่มันแบบเยอะมากกว่า
เมื่อกี้ spoil ไปแล้วนิดนึงนะ
อุ้ยเหรอขอโทษขอโทษขอโทษครับครับก็ประมาณนั้นฮะก็เป็นอะไรที่น่าติดตามก็อยากจะให้ทุกคนฝากติดตาม Till the Way End ด้วยพวกเราก็ทำงานกันเต็มที่เวิร์กช็อปกันหนักมากอยากให้ทุกคนเปิดใจ
ครับ
Till the Way End ด้วยนะครับ
น้องเบสค่ะ
ครับผมก็เบสอยากจะฝากนะครับก็น้องอาร์ตนะครับภาคภูมิก็ อยากจะบอกว่าน้องเป็นเด็กที่เก่งมากเลยครับคือจริงๆจริง
ชมคืนเหรอ
ไม่อันนี้ผมพูดตรงๆคือผมรู้สึกว่า คือผมพอได้มาเวิร์กช็อปกับเขาอะครั้งแรกคือผมแบบขนลุกแบบเหมือนผมแบบโอ้โหเล่นขนาดนี้แล้วเราจะต้องแบบ เราต้องขยันขึ้นเยอะมากเลยเพราะเรารู้สึกว่าเขาเหมือนแบบ powerful มากแล้วแบบก็คือแบบ3 วิคือร้องไห้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ไม่จริง
จริงๆจริงๆแล้วแบบ เขาเก่งมากแล้วผมรู้สึกว่าอยากให้มาดูเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องเนี้ยจะได้เห็นหลากหลายอารมณ์แล้วก็ความสามารถของนักแสดงแต่ละคนโดยเฉพาะอาร์ตแล้วก็ตัวผมด้วยก็ถ้าเกิดใครติดตามผลงานที่ผ่านมาก็เรื่องนี้ผมพูดเลยว่าก็จะมีหลายรสชาติหลายอารมณ์มากที่ได้เห็นครับแล้วมัน อยากให้ดูจริงๆเพราะมันไม่เหมือนที่ไหนมาก่อนเลยครับ
ฝากคู่เบสอาร์ตหน่อยค่ะ
ฝากคู่เบสอาร์ตหน่อยฝากคู่เบสอาร์ตเหรอก็เบสอาร์ตเป็น คู่ใหม่ละกันสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เราก็เพิ่งเจอกัน2 เดือนกว่าๆก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่ามาคอยติดตามมาคอยแบบเห็นการพัฒนาของพวกเราแล้วกันนะครับว่าแบบพวกเราจะ
ครับ
แสดงออกมาเป็นยังไงพวกเราจะเป็นยังไงในเวลาที่เราอยู่ด้วยกันอยากให้ทุกคนแบบว่าลองมาสัมผัสเองดีกว่าพวกเราก็จะมีอะไรที่แบบว่าน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้ทุกคนได้ติดตามแล้วกัน <laughs> ครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับ